ตัวใหญ่สูงเล่าๆร้อยเจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเลย
ลำตัวยาวครับตัวนี้ครับ ลำตัวยาวสีแดงเข้ม โอ้นี่ครับ
ลูกก็ลูกก็
นี่ของเพิ่นพันแท้ครับ ใจก็มือจานหนึ่งครับ โอ้อ้าวจานหนึ่งอ่ะ สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องครับวันนี้
ครับผม
มาครับจานหนึ่งเช่นเคยครับวันนี้
อามึงมามัน
มาเบิ่งบามัน
สีสี
สี สีเท่า
เท่า
ขาวเท่า
เอา
นี่ครับเขาเอิ้นสีกระต่ายหมอทำเป็นโบราณก็เอิ้นสีกระต่ายหม้อนี่ครับ โอ้ตัวนี้ครับ หลังจากที่เฮาใต้ได้
แดงแดง
บามันแดงแดงมากเนาะ
ลองมาเบิ่งเออ
มาเบิ่งเบิ่งลองเบิ่ง
เออลองเบิ่ง
ลองเบิ่งสีนี่เบิ่งครับพี่น้อง
ถ้าพี่น้องสนใจ
อืม เพราะว่าเมืองนอกนี่ ส่วนมากอะ สีนี่ฮะจากเป็นต้นตำรับมาก
เออ
เอง
ลูกแข้งขามึงแข้งขาด้วย
ตัวนี้ตัวนี้แข้งขาใหญ่ครับ นี่รหัสเพิ่นครับ รหัสเจ็ดเก้าหก ทับแปดนี่ครับ
น้ำเชื่อน้ำเชื่อ
อ๋อเชื่อ
เกี่ยว
น้ำเชื่อคือน้ำเยี่ยว นี่ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้บันท้ายเบิ้งบันท้าย
น้ำขา
อ๋อทางนี่ครับนี่ของเพิ่นพันแท้ครับ เอา ใจก็มือจานหนึ่งอีกครับ บอกไปเลยว่าตัวนี้ น่าสนใจครับ น่าไปพัฒนาดิ ว่าสีดีสามารถให้ลูกแดงได้ ลูกขาวได้ ได้แม่ได้ก็มีโอกาสได้ครับ อายุยังท่านได้หลายครับ โอ้นี่ครับ
ลูกก็ลูกก็
เอาเบิ้งสีแดงมาหลายแล้วครับลองเบิ้งสีดีเบิ้งครับนี่ครับ
การยืนการยืน
เบิ้งการยืนพี่น้อง วันนี้มันมีคนจับให้นะครับ พาพี่น้องแกว่าเบิ่งมาชมตัวนี้ไป โอ้หนังหนาพี่น้องเอ้ยเป็นริ้วเป็นริ้วเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเห็นเยอะ
เอารายละเอียดในที่หลัง
เออเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ที่รัก ผู้ใดสนใจนำเชื่อ นี่ครับ โอ้ครับ ขาใหญ่ นี่เป็นอีกตัวหนึ่ง ลูกปากห่างกัน เมื่อนี้ให้พี่น้อง เพิ่งจูใจไปเลยสองตัวไปเลย นี่สีแดงครับ
โอ้ กระโดดกระโดดลูกลูก
โอ้นี่นี่
กระบาล
กระบาลกระบาลกระบาลกว้าง บาลใหญ่สนุกตั้ง ตัวลำตัวยาวครับตัวนี้ครับ ลำตัวยาวสีแดงเข้ม
ตัวนี้เลยหลายปีดิ
โอ้สูงร้อยเจ็ดสิบละ มันจะมันจะให้ให้จังเลย อันนี้ ซื้อยังครับ ก้อย
เอฟ พี แปด
เอส พี แปด
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้านี่ครับซื้อมันครับ ที่ว่าทำไมพี่น้องผู้ใดสนใจกัน ติดต่อนำเชื่อเดี๋ยว ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอเนาะ เหมือนเดิม
อ๋อ หนังหนาหนาเลยโอ้
หนังหนาครับหนังหนาครับ
เออคนละคนละ อ๋อดูไหมเนี่ย
โหนกตั้งครับ โอ้ยนี่ เริ่มเชื่องแล้ว
นี่แหละ
จานหนึ่งลูกได้แล้ว
ดูดู คนเครื่องลูกเครื่องลูกเครื่องดำขนาดเลย
โอ้นี่เครื่องดำครับ นี่ไฟดำทั้งใบนี่ครับโอ้
เอาหางหางหางมาเลย
หางหางหางลากดินเลยพี่น้อง หางลากดินเลยครับ
โอ้
นี่คลิปดำนี่ครับ
ลุงดู ตรงดีขนาดนี้เลย
โอ้กระดานหลังตรงครับ
อ๋อนี่นี่ อ๋อ
ตัวใหญ่สูงเล่าๆร้อยเจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเลย
ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับสูง กระดูกกระเดี่ยวดีครับตัวนี้ นี่เบิ่งกันอยู่ในฟองก็ ก็มี
ฝนตก
ทีมงานเพิ่นบ่ว่างกัน
ฝนตก
ฝนตกเพิ่งฝนตกน้ำ
ฝนตกน้ำเลย
เลยพาพี่น้องมาเบิ่งกันอยู่ในนี่ครับ ในคอก โอ้ยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออนี่กระบาลมาเบิ้งกระบาลนี่คนโซ่ว่าไม่เบิ้งแล้วครับ
เอาเพิ่งจะใช้เลยกับบาน
กระบาลนี่โอ้โห
โอ้หลุดล่อขนาดเลย
อ่านี่ครับทั้งสองตัวนี่ครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมีพี่น้องเบิ้งทั้งสองตัวเลย นี่ ตัวหนึ่ง เป็นทางเลือกครับ โอ้นี่หางพี่น้อง กล้ามเนื้อเบิ้งหมดแล้วครับโอ้ งามครับตัวนี้งามครับ จำบั้ม เอาอาจารย์ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องเขา
ครับผม ฝากติดตามช่องนะครับเป็นเก้า Channel
เออ
ตามหาความจริงนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ